สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการค้นหาโทรศัพท์มือถือถ้าเกิดหายนะครับ ด้วยอ่า gmail นะครับ โดยโทรศัพท์เราจะต้องเปิดอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ จะให้ส่งเสียงหรือส่งข้อความได้หมดเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่ Google ของเรานะครับ จากนั้น นี่นะครับ คลิกนะครับ สมมติมีคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าจากในคอมนะครับ หรือจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับล็อกอินนะครับ อันนี้ผมมีคอมอยู่นะครับ สมมติใช้คอมพิวเตอร์หานะครับ กดคำว่า Account นะครับ เข้ามา Account เสร็จนะครับ ให้มาที่ความปลอดภัยนะครับ ให้มาที่ความปลอดภัยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ มันจะมีอยู่นะครับคำว่าอุปกรณ์ของคุณนะครับ หาอุปกรณ์ที่สูญหายนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ที่สูญหาย นี่นะครับ โทรศัพท์ของผมนะครับชื่อว่า อีซาเนี่ยนะครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันจะแจ้งเห็นไหมครับ แจ้งบอกว่าตำแหน่งปิดอยู่อ่านี้ปิดอยู่นะครับ ไม่ได้เปิด GPS นะครับ อันนี้แบตเท่าไหร่นะครับ แจ้งแม้กระทั่งเลข อี เอ็ม ไอ ของเรานะครับสมมติผมได้โทรศัพท์เล่นเสียงนะครับกดเล่นเสียงครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมมีเสียงแล้วนะครับ เข้าถึง อ่านี่ครับอันนี้เราให้เล่นเสียงนะครับ นี่กดหยุดก่อนนะครับ กดหยุด ทีนี้ ผมจะลองทำให้อุปกรณ์ปลอดภัยนะครับกดนะครับ นี้เขาบอกว่าจะล็อกด้วยพินหรือรูปแบบ หลังจากนั้นทำให้ปลอดภัยค้นหาได้อะลองกดนะครับ เขาขึ้นนะครับ ว่า อ่ะผมจะพิมพ์นะครับว่าส่งคืนมือถือด้วยหรือติดต่อส่งคืนมือถือประมาณนี้นะครับ สมมตินะครับ อ่าเราจะใส่เบอร์ด้วยก็ได้นะครับ เบอร์อะไรก็ได้ครับสมมติผมใส่ไปอ่ะทำให้อุปกรณ์ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันแจ้งเลยนะครับว่าข้อความที่เราพิมพ์แล้วก็ส่งเบอร์อ่าส่งคืนที่เบอร์อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่เบอร์ถูกเห็นไหมครับ มันจะโทรหาเจ้าของได้ด้วยนะครับ ก็ยังไงลองไปนำใช้กันดูได้นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับการค้นหาด้วย gmail นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็ยังถูกล็อกอยู่นะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ผมปลดล็อกเองนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเปิด อ่า GPS ที่มือถือนะครับ ว่าจะรู้ตำแหน่งหรือเปล่านะครับ นี้ แป๊บนึงครับ อ่า นี่นะครับพอเปิด GPS นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแจ้งตำแหน่งของเราได้เลยครับ มือถือว่าอยู่ไหนนะครับ แจ้งอินเทอร์เน็ตที่ใช้เปอร์เซ็นต์แบตด้วยนะครับอันนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับ Android ก็ทำได้ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ